หามาลงเห็น หามาลงเห็น
เหมือนเจ้าบ่ตำงัวกินนี่นะ บ่
งัวตะนุ่มเรียกบ่ เอามาลาบนะ
นี่งัวตำเจ้ากันแล้ว
จะไปนอนติ
ขนม
ไอ้เนี่ยตะดองจะถามไปแล้ว
คอยไปถามแล้วไผอ่ะ อ้าว มันจะเกี่ยวหยังกับไผธุรกิจเราผู้ใช้ไผธุรกิจอ่ะ หม้อแปลงของเราเนี่ย หม้อแปลง หม้อแปลงเราซื้อขาดแล้วมันมา เราน่ะใช้ธุรกิจเราเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดคงสี
แม่นล่ะ
แต่ชุมเจ้าต่อไผนั่น
ไอ้อันนั้นเป็นหลัก
มันก็ตามกองเตอบัดนี่
แม่นล่ะ
เดือนนี้นี่เฮาบ่พาเว้าหยังแต่ก่อนเพราะว่า เฮากบไม้เด้ มีอันเฮือนเอื้อจะตอนเจ้าเนาะกบไม้กบหยังยันมันแพงแต่ว่าถ้าเดือนต่อไป เจ้าก็ไปเบิ่ง ถ้ามันแพงอีหลีนั่นไปเบิ่งกองเตอนะเข็มมันขึ้นเท่าใด บ่แม่นสิมั่วซั่วบ่ได้เด้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดมาถึงบ้านเฮือนสาวต้าเป็นที่เรียบร้อย เอาสบายดีบ่เวียด
อืม สบายดี
โดยเอาเนาะ
กำลังกินน้ำกินในอยู่เนาะ
จับกล้องให้แน่ พี่ถอยเอารถเข้าก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เต็มกระบะคือเก่ามื้อนี้เนาะ
อืม
เมื่อวานได้ยืมลวดน้องโมก้อหนึงพี่น้องเนาะมื้อนี้ซื้อมาอีกก้อหนึง หวังว่าคือสิพออยู่ดอกเนาะ คนหนุ่มกับคนตาไปใส่แล้วมื้อนี้เนาะ
ถึงว่าเหมือนทดลองมันนี่
เอ้าเกิดอุบัติเหตุ
ฮะเหมียง
เอ้าน่ะเบิ่งกูว่าน่ะ
ไส
อ้าวทางหลังน่ะเจ้าบ่เห็นนะเว้ย
เออ เออ
ลมกุ้มเนาะ
ข่อยตกใจว่าเนาะคือว่าชี้พุ่นเนาะ
โอ้ก็เห็นนะเว้ยเนาะ
เออ
เราบุกงอทางแตก ระบิงัวได้ใครได้
อืม
เราบอกนี่แฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย ข่อยว่าเจ้าชี้สิเงินแม่น้องงมน้องงูเลย
บอกแล้วง่วงมาพี่บัด
บ่กลัว
หัวซักกระเทียมตรวจรถ้
เนาะ เอ
จะลงไปเบิ่งรถขี่ดินจนเป็นมุง
ย เนาะ
อ๋อโธ่เอาโบกรถเขาเลยเด้อไปเบิ่งแนวพ่อเขานะ
โอเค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 
โคตรพูด
โอ้ยตกใจเบิดเนาะ สแวกแก๊กคักกะลีนี่ อ้าวโธ่พี่น้องเอ้ย เนาะ สีแดงอะ คอบ่ฮักเนาะ เบรกใส่งัวพี่น้องเอ้ย โธ่ ไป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  เอ๊ะ นี่กะเดี๋ยวที่ โอ้ แข็งเรียบร้อยเนาะ
ปั๊บโลด
มันเจ้าของเฮือนเพิ่นยังบ่ตื่นนอนอยู่
เราอยากตำงัวบ่
งัว
ตำจะล่มเลย
ตำงัวข้างแน่บ่
เจ้าปิดกล้องให้ได้
ล่มตรวจล่ม
เออ ได้คลิปแล้วว่าปิดกล้องให้ดีกว่า
น้อยเจ็ดโลด
มีสิบ่เจ็ดแล้วติ
ตำตึก
บ่าวเวียดน่ะคิดว่าเว้าน้องงู
บ่
เอาคอยไปชี้ให้พูดเนาะ
ชี้ไปทางเฮือนแม่น้องหมูพุ้นเนาะ บ่ได้ทางหลัง
เอาพี่น้องเนาะ
ตำตึก ได้กะ แล้วก็ได้
ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่พอให้มันฮู้ไปบัดนี้
เออ
หามาลุงเห็น หามาลุงเห็น
เหมือนเจ้าบ่ตำงัวกินนี่นะ บ่
งัวตะนุ่มเรียกบ่ เอามาลาบนะ
นี่งัวตำเจ้ากันแล้วเขาว่า งัวแลนมาตำนี่ ล่มแล้ว
เจ้าก็ล่มคือกันนะ
อายุคนบ่เจ็บแฮง
ล่มคักดีเลย
น้องหมา โอ้ กูกล้ามคืออันกูขายเลยบาท
ป๊าโธ่ ผู้เพิ่นขายนะ มีแต่ผู้หญิงเด้อ
ตึกเลยเนาะ
อยู่ตึกเลย อยู่กูกินกูกิน เรียกว่าปูนสิตั้งแต่หัวอยู่จ้ะ
ข่อยบอกแล้วว่าอย่าเด้อ คอหักได้อข่อย
เอาไว้เด้อ
เนาะ มาอยู่
ปูนี่ยกเพลงเลยนี่
ข่อยไปอันแบกรักษามันคอเกือบหักเว้ย ไปลายได้นี่วะ
มันปูนนะ
เออ ลองได้เทื่อหนึ่ง เรียบร้อยบัดเนาะ ยันแตะเหลือ
อ๋อ ผู้ของแซ่บได้เนี่ย
หยังอะนะ ของแตน
กระแตน
อยากนอนอยู่นี่ บ่ายโมง บ่ายโมงหนึ่งโมง
เออนะ
ยังอยากนอนอยู่นี่
เรียบร้อย
หาพวกมาปั้นเพิ่นบาด
ปัดไหน
ปัดโดนแล้วอย่างว่า
เออ
ตอนนี้ผิวใส่ตากันเนาะ
เรียบร้อยเนาะ น้ำมันนี่
แกะได้ที่บัดนี้
ได้
ได้ปะ
เฝ้าปัดเฝ้ากวด
มาตำเราเด้อ
ตักบ่ตักกระนุ่ม
เออทำนี่นะ
เพิ่นว่าบ่คักละเฮ็ดเอง
เลี้ยงมาเป็น
เพิ่นว่านั่นได้เฮ็ดเองบ่เป็นบ่ต้องติเพิ่นว่าบัดนี้ เรียบร้อยไปบ่เป็นเจ้า
ตีแน่ๆเนาะ
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นแล้วเพิ่นบ่ให้ติ
ตีแล้วเป็นเนาะ
ทั้งปัดทั้งกวดบัดนี้เนาะล่างรถมาแก้อันปูน
เอาเท่าไรกันนี่เด้อ
มาเนาะ
มันเลย
ล่างนะล่างมันมาหนู
เนาะ
ล่างคู่มือบ่ต้าจึงได้ทำงานคู่มือนะ
บ่ได้เลยต้องมาปัดลงมันยันปิวให้รถ หน้าตาหมูพี่น้องเนาะ เล่นแห้งๆอ่ะ ลมบุบขึ้น
โอ้รถจักรกับรถใหญ่แล้วก็บ่ยอมให้รถจักรแซงเนาะรถใหญ่ขนาดนั้นก็
โอ้
สมัครคักแค้นขี้ฝุ่น
มื้อนี้ได้มือบุญแล้วเนาะ
แม่น
โธ่ ตอนนุ่มหมอซีนเนาะตอนนุ่ม อ่ะโอเค ละ
คักปานหยังบาดนี้เนาะ
ปูนนี่553,000บวกให้260 813,000 กีบ ซื้อเครื่องมานี่เนาะมีเหล็ก8เส้น ลวด2ก้อ ปูน6กระสอบบล็อก35ก้อน บ่พอก็แม่นได้เอาไหมเนาะ เบิดไป813,000 กีบ นะขอบใจว่าเวียดละลายมือก็งามมาดิ <laughs> โธ่เนาะมื้อนี้บ่มีลมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แดดฮัดอิงติ้งอยู่ ภาวนาว่าคือสิบ่เดียวฮ้อนเดียวหนาวเนาะ จักหน่อยฮ้อนจักหน่อยหนาวเป็นไข้ดุพี่น้องเอ้ย จังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาสืบต่อพาทาง สร้างเนาะเพิ่นมา เฮ็ดราวบันไดให้ ตะนุ่มเนาะเป็นมือที่สองพี่น้องเอ้ย โอ้ของมันก็ล่มแล้วเฮ้ยแล่นแต่ว่าจะเป็นเนาะ เพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็พาวเร่งมือเนาะเพราะว่าทางบ้านนั่น เฮ็ดวัดแน่เฮ็ดทางแน่พี่น้องโอ้ยว่าซั่นเอาจังใดก็ มาเฮ็ดให้ตัวนี้ให้มันแล้วกันได้ว่าซั่น <laughs> เนาะจังใดก็ ขอกราบ ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะนั่นก็คือแม่อ้อยพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นซอย เหลือเนาะทาง สาวต้าบ่าวนุ่มมาในครั้งนี้เนาะก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้กลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะบ่ว่าแม่เฮ็ดธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ ได้เงินดับเงินเดือนสูงๆเนาะเฮ็ดลาเหตุการณ์เหตุงานก็ขอให้มีแต่คนฮักคนแพง ไปมาทางใดบ่ให้ของบ่ให้ค่าเนาะขอให้ตลอดปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองสาธุพี่น้องเนาะรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะไปจ้าพี่น้องเอ้ย จังใดทาง อาจารย์บ่ฮะ โอ้ <laughs> ลองหาสาวอ้วน <laughs> อาจารย์เนาะ ผ้า ตามเพิ่น เพราะว่าเอื้อยจ้ากับท่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอื้อยจ้าสาวอ้วนเมื่อวานนี่ก็คือว่าเห็น บอกคำว่า น้องสาวผัวสาวอ้วนถูกแม่ไล่หนีออกจากบ้านว่าซั่น อ้าวว่าไล่กันอีกแล้วเนาะ มื้อนั้นยังให้บ่าวต้าไป ถ่ายไปยัง ครอบครัว ให้เบิ่งวัดสุคนอยู่อยากนั่งพร้อมหน้าเพียงตากันว่าซั่นเนาะ บ่ว่าไล่ออกแต่บ้านอีกเลยเอ๊ะ ว่านี่แล้วเจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ซั่นข่อยก็บ่จัก เห็นคนบ้านเจ้าครับ เอาสบายดีก่อน ว้ายมันคือนั่งคักแล้วบ่ลูกเคยนี่ฮะ
สบายดีดูสบายดีดู
หืม
สบายดีสบายดี
โอ้ได้แล้วงามแล้ว
นี่ท่านได้กินข้าว
ยังบ่ฮอดล่างเด้อ
ไป ไปถือมีดมาปาดนี่แหละ อย่า
เสาตอหม้อ
เสาต่อหม้อช่องมิกบ่
ตอหม้อบางแค
โอเคจ้ะ เป็นว่าที่ดาต่อหม้อช่องมิกนะ
บ่พอกะ จังว่าเนาะ เพราะว่าเว้าบอลมันเป๊ะบ่เป็นจักเทื่อได้ก่อนบัดนี้ <laughs> โอ้ก้อนหนึงได้สองอัน
แม่น
เออ ก้อนหนึงได้สองก้อน ขนาดไล่ ให้แม่อ้อยเพิ่นพังว่านี่เบิดแต่600,000ปลายๆบัดซื้ออีหลีเบิด813,000
มีน้ำมันในแต่นุ่ม
เบิ่งนึกว่า เอาอยู่
โอ้ยมันแค่
<laughs>
ให้มันแค่มันซึมหมดนะ
เฮ็ดหยังอันนี้ฮะ ดึงหยังชบนะ
คอยบอกอยู่ว่าเอาสบู่น่ะจิกไว้โลด
โอ
อยู่บัว
้
อยู่ใช้สิบ่อยู่
คอยลองเท่านึงนะ
ตูจ้ามึงด้วยเฮ็ดเป็นอยู่ว่าตูจ้า ฮะ ตูจ้ามึงเด้อ
ดูดูดู
โต
อย่านั่งดูเองฮะ
ไอ้พ่อโตไปกาดนั่นกับปอมอยู่ว่าเมื่อคืนนี่ ไม่ได้ไปครับ
ไป
ไปตืดบุญก่อน
บุญก็ไปลง
อ่านบานนี่หน่อยไปคล้องเนาะไปบ่ไปกับพ่อเฒ่า ไปพายของบ่ นั่งเห็นแบบสินั่งเห็นเอาลงไหม
โอ้ยเพิ่นมีแต่เอาแนวนี้ได้
ดื้อหลายโอ้
ว้ายเลยโชว์นะเรา
แหงขี้ดื้อ
ซับศอกให้คนเฒ่าไอ้เราไปสนได้นี่
ชาวก็งอกเก่งคืออย่างนี้
นอนก็นอนไปคือหมู่ดอกนอนกองก้นดอกเพิ่นน่ะ
เอาเด้อ ลุก
ชาวก็งอกเก่งคือนี่
มักท่ากองก้นอีก
โอ้โห
โทษโทษโทษท่านอนที่เซ็กซี่
ทากล่องกด
ท่ากองก้น
โอ้เหลืองแล้วนี่
เอ้า
ว้ามันสิชุกเลยได้นี่
เหลืองมันเหี่ยว
บ่ได้เหลืองนี่มันจะโดนนะ
เออง่วงเรื่องข่อยมันเป็นเหลืองสองพวก เยี่ยมกกหู
แซ่บ แซ่บแซ่บแต่มันแซ่บ
แบบว่า
เอาป่ะ ยันเห็ดถึกตาเขาเมื่อเนาะบ่ว่ากินเนี้ย
ผ่านดียังเมื่อคืนนี่บอกเท่าเหรอ ปล่อยไปทามแล้วไพ่อ่ะ
ติพันนั้นจนไปนอนติ
อนุ ปล่อยไปทามแล้วไพ่อ่ะ
ไปเนี่ยแต่ดอกจะถามไปแล้ว
วันนี้
อ้าว มันจะเกี่ยวยังกับไพ่ธุรกิจเราผู้ใช้ไพ่ธุรกิจอ่ะ หมอแปลงของเราเนี่ย หมอแปลงหมอแปลงเราซื้อขาดแล้วมันมา เราน่ะใช้ธุรกิจเราธุรกิจเองคือคงสีแต่ชุมเจ้าตัวไพ่นั่น
แม่นน่ะ ไปอันนั้นเป็นธุระ
มันก็ตามกองเตอบัดนี่
แม่นน่ะ
มันบ่เกี่ยวหรอก ขนาดน้ำเพื่อนแล้วนะเสียแต่เดือนนึง50-60 พันหนึ่งเป็นไงวะ
ขนาดไทยธุรกิจเด้เนาะ
เออ
เออไทยก่อยผู้ธุรกิจนี่ที่แสนสาว
ปล่อยเลยว่าเอ้าเราเสียแสนเช้าพุ่นป้าเราอ่ะ
อืม
คือแพงแท้เราอ่ะคนแถวน้ำนี่นั่น ผู้ละ20 กว่าพันผู้ละ30-40 พันแล้วแต่ใช้งานแต่ว่าเดือนนี้นี่เฮาบ่พาเว้าหยังแต่ก่อนเพราะว่า เฮากบไม้เด้ มีอันเฮือนเอื้อจะตอนเจ้าเนาะกบไม้กบหยังยันมันแพงแต่ว่าถ้าเดือนต่อไป
แม่น
เจ้าก็ไปเบิ่ง ถ้ามันแพงอีหลีนั่นไปเบิ่งกองเตอนะเข็มมันขึ้นเท่าใด บ่แม่นสิมั่วซั่วบ่ได้เด้เนาะเอาบ่ได้ก็แสนเช้าแสนเช้าก็บ่ได้เลย คือบัดนี้นั่น เจ้าใช้กองเตอของเจ้าเองแหละแม่นบ่บัดนี้นะเพิ่นก็มอบให้ทางบ้านเก็บ ทางใดเก็บก็ย่านะแต่ว่าต้องเอาตามกองเตอคือเก่า ไผนั่นลาวพูนใช้ไผธุรกิจนั่นบ่แม่นถึงเจ้า
แม่นน่ะ
เออ
ข้อยก็ฮู้ตัวนี้
เพราะ
บ่เกี่ยวแล้วว่ะ
สิว่าใช้ไผธุรกิจเฮ้ยบ่แม่นแล้วอ่ะ
ไปธุรกิจก็ของเราซะแม่นของเราน่ะเรา
ก็เลยเออว่าเดือน เดือนนี้นั่นยันว่ามันเพิ่นกบไม้กบหยังว่ะ อันนั้นละบ่มีหยังหรอกถามมา ກໍເອົາຕາມກົງເຕີເຮົາແຫຼະເນາະລາວ.
ມີຕາບໍ່?
ຊື່ໝໍ້ແປງເຈົ້ານັ້ນ ເພິ່ນຂຽນໃສ່ຄຸ້ມນາແພກບໍ່? ບ່າວຕ້າໄປຫາອ່ານເບິ່ງ ສາວຕ້າເວົ້າໜຸ່ມຈົນເມື່ອຍບໍ່ເຫັນ ມີແຕ່ຄຸ້ມນາແພກກອດປອດຢູ່. ໂອ້ຍ
ເພິ່ນບໍ່ຂຽນຊື່ໃຫ້ເນາະ.
ເວົ້າເບິດຄຸ້ມມັນກໍເບິດບ້ານແຫຼະ.
ເນາະ ຈັກຕົວໃດເປັນຕົວໃດ.
ແຕ່ວ່າຕັ້ງຫຼາຍຫຼັງຄາເຮືອນໃຊ້ນ້ຳສາຍຂອງເຈົ້າບໍ່ແຮງເດ້ ເບິດຄຸ້ມເວີຍ.
ນາແພກຕິ
ບໍ່ ລາວບໍ່ຂຽນຊື່ໃຫ້ເຮົາຈະ
ບໍ່ຈັກເນາະ. ຖາມແລ້ວ ຖາມແລ້ວ ບໍ່ມີຫຍັງດອກ ມີແຕ່ວ່າຖ້າເດືອນຕໍ່ໄປມັນແພງອີ່ຫຼີຈັ່ງໄປລົມກັນເບິ່ງ ມັນບໍ່ແມ່ນໄດ໋ລະ ແຕ່ຂະໜາດລາວເອງລາວຍັງຕົກໃຈເນາະ. ໝາກຖົ່ວກໍໝາກຖົ່ວໂທນໝາກດຽວ ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ກ້າກິນແຫຼະ ບາງທີ
ໂອ້ຍ ມັນຊິໃສ່
ເດືອກໄກ່ຕັ້ງຂຶ້ນເຮັດໄດ້ ມີໝາກດຽວເນາະ. ໄດ້ຫຍັງມື້ນີ້ກິນ?
ອັນນັ້ນໃຫ້ຜົວໄປຊື້ ອັນຊີ້ນ ໄດ້ວ່າຊິເອົາຊີ້ນນຳໝູ່ ເຮັດພູດ 500,000 500,000. ນຳບ້ານນີ້ແຫຼະ
ເຊໄປ ມີຫຍັງກໍກິນ ເຮັດໄດ້ຊະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິໄດ້ມາຮັບຈ້າງງານກິນອາຫານເດ້ ເຮົາມາຮັບຈ້າງງານໂຕນີ້. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ຊື້ເອົາຊີ້ນງົວເອົາມາ ວ່າຊິເອົານຳໝູ່ນຳບ້ານ ເຂົາກໍເຮັດພຸດ 500,000 ໂລດ.
ຄືເຂົ້ານ້ຳຈ້ຳປາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຕ້ອງຫາສູ່ກັນກິນຫັ້ນແຫຼະນະ ແຕ່ວ່າເລື່ອງອາຫານການກິນນະ ມື້ມີແຊບ ມື້ບໍ່ມີແຊບນຳແດ່ແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຕິບໍ່ໄດ້ວ່າດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືທາງບ່າວຕ້າເອງຄືກັນເນາະ ມື້ໃດມີເງິນກໍຊື້ມານຳແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ໃດບໍ່ມີກໍຈ້ຳແຈ່ວຈ້ຳຈຸໄປນຳກັນນັ້ນແຫຼະ. <laughs> ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຄືເວົ້າແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ອີກຈັກ 3-4 ມື້ນະຊິແລ້ວຢູ່. ຊ່າງເພິ່ນນີ້ກໍແຮງໃຈຮ້ອນຢູ່ນີ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍສາລະວຸ່ນວຸ່ນວາຍຢູ່ເພິ່ນວ່າ.
ຢຽບບ້ານການເມືອງເດ້
ວັດນະເພິ່ນຊິອັນທຸບໃໝ່ຊັ້ນບໍ່?
ບໍ່ ຕິດບົວ.
ອໍ ຕິດບົວກຳແພງຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ຄືບົວກຳແພງນະ ຜູ້ໃດຈະເປັນເຈົ້າພາບແຕ່ລະຫ້ອງກໍແມ່ນຮັບເປັນຫ້ອງກັນເລີຍບໍ່?
ຮັບເປັນຫ້ອງກໍໄດ້.
ເພາະວ່າລົງໄປວັດເຫັນເພິ່ນອ່ານ ຜູ້ນັ້ນເປັນເຈົ້າພາບ ຜູ້ນີ້ເປັນເຈົ້າພາບຢູ່ດອກ. ເຈົ້າພາບນີ້ແບບໃດວະ?
ເຈົ້າຫ້ອງກໍໃຫ້ໄປລົງນຳເພິ່ນ.
ເອົາ ແລ້ວງົບນີ້ຊິເບິດເທົ່າໃດກໍເທົ່າເຮັດເບິດຫ້ອງນັ້ນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ສົມມຸດເຈົ້າຢາກໄດ້ຫ້ອງເທົ່າໃດ ເຈົ້າຢາກເຮັດສ່ຳນັ້ນກໍໄດ້. ເຈົ້າ.
ແບບນີ້ເລີຍ.
ວ່າຊິ ລາຄາມູນຄ່າເທົ່ານີ້ ເໝົາເບິດບໍ່ແມ່ນ ຕາມງົບເຈົ້າຊິໄປປັດໄຈເຈົ້າ ປັດໄຈເທົ່າໃດ.
ແນມໜ້າບໍ່?
ເພາະວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນຖາມຢູ່ນະເນາະ ວ່າ ໂອ້ຍ ມາຫຍັງເນາະ ຄືບົວກຳແພງວ່າຊັ້ນ ບໍ່ຈັກ <laughs> ເລີຍສົ່ງຮູບໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ.
ບົວກຳແພງ ຕິດບົວກຳແພງແດ່
ໂຕນີ້ປູນກໍ່ໄດ້ໂຕນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ເຮັດແລ້ວປານໃດບໍ່ນີ້? ບໍ່ແລ້ວປານໃດເດ້ໂຕນີ້.
ທັງຕິດບົວກຳແພງ
ກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ໂອ້ ວ່າແລ້ວ
ມື້ນີ້ຄືຊິແລ້ວຢູ່ສອງເສົາເນາະ ກໍ່ເນາະ.
ແລ້ວ.
ເຜີໆໄດ້ສາບນຳຈ້ະ.
ຈັບລຽບສາບ
ແລ້ວໄວເທົ່າໃດແຮ່ງດີເນາະ. ແລ້ວເສົາປຶບນີ້ກໍຕິດຕັ້ງຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກຕິ່ງຂຶ້ນໄປ.
ອາດຈະວ່າຄືບ້ານໃກ້ໂລດ ມາຮອດແລ້ວໄດ້ເຮັດໂລດນັ້ນ ແບບວ່າຕື່ນເຊົ້າມາໄດ້ເຮັດໂລດ ມັນກໍບໍ່ດົນປານໃດດອກ. ແຕ່ວ່ານີ້ຄືຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ແທ້ຈິງກໍບໍ່ໄດ້ມາສວຍປານໃດເດ້ ມາກໍ 7-8 ໂມງ ມັນກໍທຳມະດາມາຢູ່ ແຕ່ເພື່ອມາຮອດກໍ 10 ໂມງຊີ້ນະ ເຮັດດ້າມຊົ່ວໂມງ ບັດພັກທ່ຽງກິນເຂົ້າແຫຼະ ເລີຍຊ້າໄປນຳແດ່.
ມັນໄກເນາະ.
ແມ່ນ ມັນໄກ. ວ່າແລ້ວກໍດຽວຊິເອົານີ້ໄປສົ່ງອັນເຖົ້າແມ່ລາວກ່ອນ ໄປຄືນເຖົ້າແມ່ລາວກ່ອນເນາະ ຢືມເອົາຂອງນ້ອງໝູກ້ອນໜຶ່ງ. ເບິ່ງໆ ຊັ້ນເອົາລົດໄປໄວ້ຮົ່ມກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ເກະກະທາງຍ່າງເພິ່ນ. ໂອ້ຍ ຄວັນຂະໜາດ. ເອົາ ໂອເຄຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຄືຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບກ່ອນ. ໂອ້ ທາງອາຈານລາວສົງໄສມີຂ່າວດີເລື່ອງໄມ້ເອື້ອຍຈະບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວມາກັບນ້ອງເຂີຍລາວ ລາວເອງກໍໄດ້ ທາງເຮືອນສາວອ້ວນກໍເອົາເນາະ ຄືວ່າມີງົບປັບດິນ ຖົມດິນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເມື່ອວານນີ້ເຫັນທາງບ່າວຄຳເນາະ ໄປຖ່າຍນ້ອງສາວຂອງຜົວສາວອ້ວນວ່າຊັ້ນ ແມ່ໄລ່ຕັ້ງແຕ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍເນາະ ອັນນີ້ແຫຼະຄົນເຮົາ ບາດມັນຊິຜິດຊິຮ້າຍກັນບໍ່ໄດ້ຈັກເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເວົ້າກັນດີໆຢູ່ ຕື່ນເຊົ້າມາເວົ້າຜິດໃຈກັນກໍມີເດ້ເນາະ. <laughs> ເພາະວ່າມື້ບ່າວຕ້າເຂົ້າໄປນັ້ນ ສາວອ້ວນລາວໃຫ້ບ່າວຕ້າໄປຖ່າຍເນາະ ຄອບຄົວພໍ່ເຖົ້າ ຄອບຄົວປູ່ ຄອບຄົວຍ່ານັ້ນ ໃຫ້ FC ເບິ່ງວ່າຊັ້ນເນາະ ເພາະວ່າ FC ຖາມ ໃຫ້ນັ່ງພ້ອມກັນ ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບຖ່າຍຫຍັງໃຫ້ FC ເບິ່ງວ່າຊັ້ນ. ບ່າວຕ້າເລີຍວ່າ ເອົ້າເນາະ ເອື້ອຍບຸນລາວບໍ່ໄດ້ຖ່າຍບໍ່ວ່າຊັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າ ເອົາ ຖ້າວ່າພ້ອມກະເຈົ້າກໍຖ່າຍໃຫ້ FC ເພິ່ນເບິ່ງ ວ່າຜູ້ເພິ່ນຢາກເບິ່ງຫັ້ນນະ. ຈະເວົ້າວ່າຖ່າຍ FC ເບິ່ງນີ້ ສະແດງວ່າມັນຕ້ອງຖ່າຍເປັນຄລິບເດ້ ບອກສາວອ້ວນເນາະ ຖ່າຍເປັນຮູບນີ້ຈັກຊິສົ່ງໃຫ້ໃຜເບິ່ງວ່າຊັ້ນມື້ນັ້ນນະ. ເວົ້າບໍ່ພໍເທົ່າໃດພີ່ນ້ອງເນາະ ຕື່ນມາມື້ວານນີ້ບັດວ່າຮ້າຍຜິດກັນແລ້ວ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນວນີ້ແຫຼະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງມຸກກຳລັງໃຈເນາະ ຖືກຕ້ອງປອງດອງກັນ ຮັກແພງກັນໄວ້ດີທີ່ສຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈທາງແມ່ອ້ອຍຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໄວ້ເນື້ອເຊື່ອໃຈທາງບ່າວຕ້າເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕົກແຕ່ງຕໍ່ເຕີມເນາະ ເລື່ອງເຮືອນສາວຕ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສິ່ງທີ່ແມ່ເພິ່ນເວົ້າໄວ້ໃຫ້ມັນແລ້ວມັນທົ່ວເນາະ. ຂໍໃຫ້ບຸນກຸສົນກັບແມ່ເພິ່ນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ທ້າຍຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ບາຍບາຍ.